สามสาวลาวเที่ยวงานวัดอยู่ไทย ได้ของรางวัลเนาะจ้า แบบดีใจมักคักเลย ครั้งแรกที่ได้เล่นเกมงานวัดอยู่ไทยเนาะจ้า ตื่นเต้นแฮง ไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้รางวัลหยังเนาะจ้า
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้มะนาวสิพาไปงานวัดวันมาฆบูชาเนาะจ้า งานวัดอยู่ใกล้ๆ บ้านนี่แหละจ้า พอดีว่าสองสาวลาวเพิ่นไปถ่าอยู่ สาวลินกับสดาไปถ่าอยู่วัดแล้วเนาะจ้า ตอนนี้นะ พอดีมะนาวกะ หากะสิแบบเคลียร์งานเนาะ เคลียร์งานแล้วกะสิขอเจ้านายไปงานวัด ไปเบิ่งเนาะจ้า เป็นมื้อแรกเนาะ เป็นมื้อแรกแหละ บัดทีนี้กะสิไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่ ของขายหลายบ่เนาะจ้า และแบบสิมีแบบของขายหลายส่ำใดเนาะจ้า สิไปหากินก๋วยเตี๋ยวนำเนาะจ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เพราะว่ายังบ่ทันได้กินข้าวแลง หิวข้าวอยู่เนาะจ้า ก็เลยแบบสิไปหาของกินเลย สองสาวเพิ่นโทรมาว่าบ่ไปงานวัดบ่ เพิ่นว่า ทางนี้ก็บ่ฮู้เนาะจ้า มะนาวบ่ฮู้ว่ามีงานวัด ลืมไปเลยจ้าว่ามื้อนี้มีงานวัด ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวออกไปเด้อ ว่าเดี๋ยวเคลียร์งานก่อน ขอเจ้านายแล้วเดี๋ยวสิออกไปแป๊บนึงว่ะ แล้วมะนาวก็สิไปหาอาบน้ำ เปลี่ยนเครื่อง ไปงานวัดก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน สองสาวน่ะเพิ่นถ่าอยู่วัดแล้วตอนนี้เนาะจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า
เจอกันอีกแล้วจ้ะพี่น้อง งานวัด งานวัด สามสาวมะนาวส้มจ้ะ
คุณแม่เตรียมแบงค์ร้อยมาจะซื้อห้าปึ้งเลย แต่น้องไม่พอ เดี๋ยวมาเอาใหม่ได้
รถนะครับ เราก็ไปสัมภาษณ์
ง่าย
ๆ ขอกราบประทานอภัยนะครับ บ่ลองบ่ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ท่านที่เคยทำปิงปองการกุศล ทำหนูนาพาโชคของวัดสุวรรณไปแล้ว
ไม่เกรงใจ
มีวิชาอย่ากลั่นแกล้งกันนะครับ เพราะว่าทีมงานนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของ ครับ มีความประสงค์ไหมครับ 20 บาท
ครับ
หนู ทางด้านซ้ายมาค่ะจ้ะ ปึ้งหนึ่งมี 10 ใบ 20 บาท แล้ววางเพลงเลย ครับ เรารอลุ้นเลยนะครับ
สีดำอีกไม่กี่ปึ้งครับ อีกปึ้งสองปึ้งจะหมดแล้วนะครับ
อาจารย์ใส่แว่นเปล่า ลองนับด้วยว่ากี่สีนะคุณ
หนึ่ง สอง สาม
สีดำยังไม่หมดนะครับ
สี่
สี
สี่
ฮะ
เคยได้ยินแว่วๆ ขอห้าสีเลย
เอาสีเขียว เอาอีกสีนะครับขอความอนุเคราะห์
เอาอย่างนั้นนะ
ขอความอนุเคราะห์นะครับ
โอ้โห ใจแกนี่
ปึ้งละ 20 กระจายกันไปครับ เดี๋ยวสีอะไร
นี่ครับ เลือกครับด้านหน้าเลยครับ แถวหน้าเนี่ยได้หนึ่งอย่างครับ
สีเขียวเกี่ยวทรัพย์ครับ
ถ้าเลือกมาม่าอาหารญี่ปุ่นรับไปเลย
นี่ตัวเชียร์ของอะไร
ถ้าอยากได้ไข่รับไปเลย
หนึ่งแผง 30 ฟอง
ในราคา 2 บาท
2 บาทนะครับ
น้ำมันหล่อลื่น ได้น้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะครับ
ขวดละ 1 บาท สองขวด 2 บาท รับไปครับ
ทางนี้ยังไม่มีสีแดงเลยนะ โอ้ สีแดงอยู่นู่นได้ยังไง ทางนี้ยังไม่มีสีแดงเลย ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ซื้อเยอะ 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 ครับ สีเขียวเหลือสองปึกครับ
รอลุ้นกันจ้ะพี่น้อง
40 บาท สองปึก 40 บาท จบไหม จบไหม อีกปึกนะ อ้าว จบแล้ว
ยังไม่หมด อาจารย์โกนขออนุญาตบันทึกภาพไปลงติ๊กต็อก เหลืออีกปึกเดียว สอง 20 บาทครับ
เร็ว เอาเร็วเร็ว
ขออนุญาตนะครับ ธรรมดารอบแรกเนี่ยจะให้ท่านผู้มีเกียรตินั้นเป็นคนจับนะครับ เพราะว่าไอ้รอบแรกเนี่ยจะมีผลต่องวดวันที่ 1 มีนา เสร็จแล้วใช่ไหมระดา ต่อ ทีนี้ขอบุญญาฤทธิ์ขององค์หลวงพ่อดีนะครับ จงดลบันดาลให้เลขรอบแรกรอบนี้ จงบังเกิดต่องวดวันที่ 1 มีนา ไม่มีใครเห็น เลขที่ออกได้แก่ ท่านผู้มีเกียรติ ถือบัตรหมายเลข 60
60 ครับ 60
ดูเส้นด้วยนะครับ ดูเส้น
ยกบัตรมารับของครับ ยกบัตรมารับของ
09 กับ 60 โอ้ย แล้วบอกเจ้าหน้าที่บอก
ดูขีดนะครับ ดูขีด ดูขีดข้างล่าง
เอาอะไรจะบอก เดี๋ยวเขาเลือกให้ เดี๋ยวเขาเลือกให้
ช้าๆ
เอาหยังก็ได้ เอาหยังก็ได้
รอบแรกรอบสามไม่เป็นไร ช้าหน่อย ไม่ถูกเสร็จ
เอาหยังก็ได้ เอาโลด
ฝ่ายเก็บบัตร อะไรนะ
เอา 60 สีฟ้าได้แล้ว สีฟ้าได้แล้วที่ 60
เลือกข้าวสารตราส้มโอหนึ่งกระสอบนะครับ อยู่ได้ยันครึ่งเดือนเลยครับ อยู่หอ
60 ได้แล้ว สีฟ้า เอาสีเขียวได้แล้ว 60 อะไรครับ
ยังอีกบ่แม่นบ่ เบิดแล้วบ่ โอ้ย
นี่ นี่อาจารย์สมไม่มีขีดเนี่ย
ได้ข้าวมา
ไหน
เนี่ย
คุ้มค่าแล้วจ้า
60 ถูกแล้ว
ใจดีด้วยนะคะ เอาอีกบ่
อย่างนั้นพอนะ
ดีใจบ่
ถ้าน้องยังไม่ได้ทันได้ช่วยพี่เขานะ
ทีเนี้ยคนรับบัตรเหนื่อยบ้างละ
เหนื่อยแล้วเห็นไหม
ได้ข้าวสารกระสอบ
นี่คนขายเหนื่อย รับบัตรละครับ ในราคา 2 บาทครับ 2 บาทครับ
ดีใจแล้วบัดนี้
อยู่ในราคาใบละ โอ้ น่า เอามาเอาสไลด์ไปล้างพี่โตก่อน
รอบนี้นะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ
ครับ
มา แขกลูกค้ายังไม่เยอะเท่าไหร่
เราจัดให้ก่อนเลยไหม
รีบมาถึงก่อนเลย
เรียกรอบ ถ้าเป็นที่อื่นเรียกรอบแม่ค้าพ่อค้าเนี่ย รอบ 2 บาทเนี่ย
บ่ 20 บาทได้ข้าวสารสอบหนึ่งเด้อจ้า
เสียตังค์ 40 บาทค่ะพี่น้อง
ได้ข้าวสาร คุ้ม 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 ไป
ถ้าไปขาย ถ้าไปซื้อก็ 200 กว่าแล้วนะ
แม่น อันนี้ได้ ถ้าไปซื้อนี่ 200 บ่ ป้าด สุดยอด คัก เฮาสิไปหากินหยังบาดนี้
ไม่รู้กินอะไรคะ
มีของขาย ของกิน ซิมเบิ่งนี่เนี่ย กินบ่เป็นนี่ นี่ กินอันนี้มันนี่ กินนวลมันนี่ ซื้อลำไย ซื้อลำไยไปกิน เป็นตากินกะดอ ก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อน้ำตก
กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ใช่
สิกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้ะพี่น้อง เหนื่อยค่ะ เหนื่อยเดินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้ข้าวมาถุงนึงแล้วค่ะ
<laughs> ดีใจ ลงทุนไป 20 บาทได้ข้าวกระสอบหนึ่ง
ใจมากเลยจ้ะพี่น้อง
เพิ่นสลาดได้ เพิ่นผู้นี้เอาข้าว เพิ่นว่าเพิ่นสลาด เฮาน่ะบ่จักแนวสิเอาเด้เฮาน่ะ
คิดว่าสิเอาสไลด์ไหม
เออ
บ่สไลด์ก็
บ่คุ้ม สไลด์น่ะบ่คุ้มเนาะ อันนี้คุ้มแล้ว เออ อันนี้คุ้มแล้ว เออ เพราะว่า กินอะไร กินเตี๋ยว คนบ่มักเส้นกินเส้น <laughs> เออ คนบ่มักเส้นเด้อจ้าเด้อ เพิ่นก็กินเส้นได้อยู่ กินแม่ กินแม่
พี่น้อง
กินจ้า ลงมือเลยจ้า
โอเค ลงมือเลยจ้าพี่น้อง
ลงมือเลยจ้า คนละถ้วยจ้า เหมือนกันหมด สามถ้วยเลย เส้นเล็กเหมือนกันหมดเลย ลงมือเลยจ้า
แซ่บบ่จ้าพี่น้อง
แซ่บจ้า เส้นพอดีแบบ <laughs> เหนียวๆ บ่สุก
เส้นหนึบๆ พี่น้อง รสชาติโอเคอยู่เนาะ
พอใช้ได้อยู่ หิว อยู่ไสแหละ
ไม่ชอบเส้นอะไร ไม่ชอบเส้นค่ะ
กินได้
เส้นค่ะ
หอยทอด ຮ້ານທີສອງນີ້ຈ້າເດີ້ ຮ້ານທີສອງ ເປັນຮ້ານນີ້ເປັນຮ້ານທີສອງ ກິນຄົນດຽວເດີ້ຈ້າ ສອງຄົນນະບໍ່ກິນນຳຈ້າ ອີ່ມເພິ່ນວ່າ.
ອີ່ມແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາກໍບໍ່ຈັກອີ່ມເດີ້ຈ້າ.
ນັ່ງເບິ່ງກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມາເດີ້ຈ້າ. ເຮົາຊິກັບໄປໃສ? ເຮົາຊິກັບໄປຫຼິ້ນເກມຄືກັນ.
พี่น้อง กลับไปเล่นเกม
ກັບໄປຫຼິ້ນເກມ 20 บาท ไปเอาของรางวัลอีก
ไป ไป ไปอีกจ้ะพี่น้อง ไม่ยอมแพ้นะคะพี่น้อง
ไปเอารางวัลใหญ่เนาะบัดนี้เนาะ
รางวัลใหญ่
ไปเอารางวัลใหญ่
เอา หน้าเวทีว่ายังไง จารย์คนมีอะไรมาเล่นข้างเคียงบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ที่ของวัดอะที่
ກັບມາຫຼິ້ນຮອບສອງຂາດທຶນເດີ້ຈ້າ. ຫຼິ້ນຮອບແລກ 20 บาท ໄດ້ເຂົ້າສານໜຶ່ງກະສອບ. ມາຫຼິ້ນຮອບສອງ 100 บาท ໄດ້ສະບູລັກໜຶ່ງກ້ອນເດີ້ຈ້າ. ຂາດທຶນແຕ່ກໍໄດ້ຄວາມມ່ວນເນາະຈ້າ ມ່ວນຄັກອີ່ຫຼີ ມ່ວນສຸດໆເລີຍຈ້າ. ມື້ໜ້າເຮົາຊິມາໃໝ່. ອັນນີ້ກໍເປັນໂຊນຂອງຫຼິ້ນເນາະຈ້າ ງານວັດກໍຍັງຊິເຫຼືອອີກຫຼາຍມື້ຢູ່ເນາະຈ້າ. ມ່ວນຄັກເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຕິດໃຈເລີຍ.
เราจะเริ่มทำการแสดง 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
กำลังเดินกลับบ้านเด้อจ้า
2 ทุ่มกว่า
พอแล้วจ้ะพี่น้อง
อันนี้บอก 3 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ
อันนี้นี่ 100
ฟันธงเนาะ
ได้สบู่ก้อน แต่ว่า 20 บาท ได้ตั้งข้าวตั้งถุง
นี่ เล่นเกมเนาะจ้ะ เล่นเกม 20 บาท ได้ข้าวกระสอบหนึ่ง พอเล่นรอบสองอ่ะ 100 ได้สบู่ก้อนหนึ่ง
นะครับ ทางด้านคณะกรรมการวัดได้เดินมา
ตอนแรกก็ว่าเฮาบ่ขาดทุนเนาะ ไปเล่น กลับไปเล่นรอบสองบ่ขาดทุน คักอีหลี
ด้วยนะครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับ สำหรับทางด้านผู้ติดต่อประสานงาน
สิเป็นรถไฟ
อดใจรอกันสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ 21 นาฬิกาตรงหรือว่า 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแสดงกันนะครับ กับพวกเราทีมงานศรสุพรรณโชว์ หนึ่งในทายาทของหนุ่มนาเสียงเด็ด ศรเพชร ศรสุพรรณ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาต
เป็นรางรถไฟ รางรถไฟเด้อจ้า ฮู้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  ລົດໄຟຫຍັງເນາະນີ້ ผู้ใดฮู้บอกแด่เด้อจ้า คือรถไฟหยัง บ่ฮู้ว่าเป็นรถไฟหยังบ่ หรือว่ารถหยัง บ่ฮู้คือกันว่าเป็นรถหยังเด้อจ้า รถไฟบ่ หรือว่ารถอีหยัง แต่น่าสิเป็นรถไฟเนาะจ้า ผู้ใดฮู้บอกแด่เด้อ ป๊าดโท้ รางรถไฟ พี่น้อง กะสิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สามคนเฮา มื้ออื่นมาลุ้นนำกัน เฮาสิใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าซิ่นลาวมางานวัด สิเป็นแนวใด
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ทำอะไรนะ เวียนเทียน
เวียนเทียนบ่
เวียนเทียนค่ะ
มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิใส่ซิ่นมา สามคนเฮาสิเป็นแนวใดเนาะจ้า มื้อนี้ก็จบคลิปส่ำนี้แหละเนาะจ้า
ผู้สาวลาวๆ เด้อจ้าพี่น้อง
กราบสวัสดีจ้า สบายดีจ้า บ๊ายบาย